ครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านนะครับที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณพ่อพันตำรวจเอกกุลวุฒิพุ่มหิรัญ ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาเจ็ด นะครับจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณพ่อพันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญจะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ครับก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้มาประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้ายที่จะอุทิศให้กับผู้วายชน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนเจ็ดชุดแล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ สำหรับผ้าในชุดที่หนึ่ง จะขอเรียนเชิญคุณสิริพุ่มหิรัญได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์
เดินเลยครับ
พระประหลัดสมบัติสมจิตโตท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล
เดินครับเดิน
ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
โค้งแล้วครับ เดินเลยครับเดิน ตอนนี้ไหว้เขา ไหว้เขา เป็นธรรมเนียมคุณไหว้ดิครับไหว้วางแขนขอไหว้ไหว้หมดครับเป็นธรรมเนียมของไทยเราไหว้ของเขา
อันนี้สองคน
สองคนเนี้ย คนเดียวจ้ะสองคนคนเดียว
ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณวิมลงามขำและคุณวิภาสิริกันมุตสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระศักดิ์เทพวิชโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
ภาษาคน
ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณณัชยา พุ่มหิรัญ
เชิญเลยจ้ะ
ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสุรพลสุรพโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณสำลีพุ่มหิรัญ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระวันชัยชยวันโนได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ ดอกเตอร์ลาภ พุ่มหิรัญ อาจารย์สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาอดุลวิจิตโต เลขานุการท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ นาวาเอกขวัญชัย พงพิลา รองผู้อำนวยการ กองควบคุมคุณภาพ อู่ทหารเรือ พระจุลจอมเกล้า กรมอู่ทหารเรือ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญให้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชนตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียงนำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ
ไม่ใช่ครับดาวบัตรก่อน
พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ บ้านเลขที่ สิบเก้าทับสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลป่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เป็นบุตรของคุณพ่อทองดี พุ่มหิรัญ และคุณแม่เปลือง พุ่มหิรัญ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวนสี่คน ดังนี้ คนที่หนึ่ง นายกนก พุ่มหิรัญ คนที่สอง นายสำลี พุ่มหิรัญ คนที่สาม นายวิรัต พุ่มหิรัญ ถึงแก่กรรม และคนที่สี่ พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ ผู้วายชน ต่อมาได้สมรสกับ นาวาเอกหญิง อุสานาถ พุ่มหิรัญ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนก็คือ นางสาวณัฐการ พุ่มหิรัญ และคนที่สอง พันจ่าตรีธนกร พุ่มหิรัญ พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาได้เข้าทำงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก่อนเสียชีวิตได้ดำรงตำแหน่งสุดท้ายผู้กำกับ ที่กลุ่มงานป้องกันอาชญากรรมพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามประวัติการทำงาน พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูงยิ่ง มีอัธยาศัยอบอ้อมอารี รักหมู่คณะ รักพี่ รักน้อง รักผู้ใต้บังคับบัญชา และเป็นผู้ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา และเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เป็นผู้มีน้ำใจอันประเสริฐ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ในความรับผิดชอบ ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและสติปัญญา ทำงานเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ นับเป็นอเนกอนันต์ ในด้านศาสนา เป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิด ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของภรรยา ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นผู้มีอัธยาศัยร่าเริงสนุกสนานและมองโลกในแง่ดี พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด และได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการอันสงบ ณ บ้านเลขที่ ห้าทับเจ็ดสิบหก หมู่บ้านเดอะคอนเน็ก ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด แขวงหนองแขม เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร เมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา สิบเก้านาฬิกา รวมอายุได้ หกสิบหก ปี การจากไปของพันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ ในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ แก่ภรรยา บุตรธิดา และญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และมิใช่แต่ความสูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคล ผู้ทรงคุณค่าของประเทศชาติอีกด้วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ถูกความเกิด ความเจ็บ ความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดีที่พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา ตลอดถึงบุญกุศลที่ภรรยา บุตรธิดา และญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพระวปัจจัย ส่งให้พันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมาน สุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด ขออัญเชิญ ดวงวิญญาณขึ้นผ่านฟ้า ขออัญเชิญเทวดาทุกแห่งหน รับวิญญาณของท่านไว้ ในเบื้องบน บุญกุศลที่ท่าน ได้สร้างไว้ เชิญไว้บน ปรางมาศปราสาทสวรรค์ เกษมสัน สิ้นทุกข์สุขสดใส เสวยสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย จวบสุดท้าย สู่สถานนิพพานเถิด ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัยในการจากไปของพันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ เป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
มั่วแล้ว ไม่ใช่
ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ
ครับพี่เดิน
ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้และได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุมิตรา นวลมีศรี ประธานหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างทั้งสองข้าง วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนแล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอได้เชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของ คุณพ่อพันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ยืนแจกของชำร่วยเนาะ ได้ค่ะได้ค่ะ เราไม่ต้องเราไหว้กัน
ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ
แล้วขอชำร่วยด้วยครับขอบุญแขกครับ
แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป
ขอบุญแขกด้วยครับ
ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ
ขอบุญแขกด้วย เอา เล่นครับครับคนละ
ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกๆคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณพ่อพันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญ ก็หากแม้นว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณแต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านมีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ทางด้านบนก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของพันตำรวจเอกกุลวุฒิ พุ่มหิรัญเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลยศตำแหน่งได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อาจผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ครับ และขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ